อ่า สวัสดีครับ ผมซังครับผม อ่า ในคลิปนี้ยังไม่ไปไหนนะฮะ มาอยู่กับ Dice Cast นะครับผม เกมทอยเต๋าฮะ อ่า คลิปนี้เดี๋ยวพาไปรู้จักร้านค้านะฮะ นี่ไงร้านค้าอยู่นี่ อ่า เข้าไปเลย ร้านค้ามีอะไรขายบ้างฮะ มี character ก็คือการ์ดนะครับผม เป็นการ์ดตัวละครนะฮะ ก็มีแบบใช้เหรียญซื้อใช้เพชรซื้อนะฮะ ถ้าใช้เพชรซื้อก็แน่นอนแล้วครับ ได้ของดีของแรงนะฮะ อืม สามร้อยเพชรก็นี่ รับรองได้ของแรงใบหนึ่งด้วย จากสามสิบใบนะฮะ แล้วก็มี มี skill อ่า skill ก็เหมือนกันครับผม มีทั้งใช้เหรียญซื้อใช้เพชรซื้อก็เหมือนกัน ใช้เพชรซื้อก็มีของแรง อ่า แล้วก็เอา เอาเพชรแลกเหรียญ อืม อันนี้แน่นอนนะ อันนี้เอาตังเราแลกเพชรครับ เอาทับทิมฮะ มันเขียนทับทิม อือหือ ทับทิมยังไงวะ อ่า ส่วนอันนี้ก็ใครเล่นบ่อยๆก็เผื่อตั๋วหมดนะ ก็ซื้อตั๋ว อ่า ส่วนไอซื้อแล้วเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันไหม เดี๋ยวไปลอง อ่ะผมลองแพ็คธรรมดาแล้วกันนะ อืม เพชรไม่มี เนี่ยหมื่นเดียวพอแล้วกันนะ อ่า ไป ลองดูเป็นไงป๊าบ ชึบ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  โอ้โห สิบใบ มี B มาสอง มี C มาแปด A A หายหัว ไม่มี อืม ก็ตามนั้นครับ อืม เนี่ยนะฮะ กับร้านค้าก็มีเท่านี้แหละฮะ ไม่มีอะไรมากมาย จบคลิปกันดื้อๆอย่างนี้แหละครับ นะ ใครอยากรู้อะไรไงก็สอบถามมาที่ใต้คลิปได้นะฮะ รบกวนช่วยกด Subscribe ด้วย ขอบคุณที่อดทนดูนะฮะ ขอบคุณมากครับ